ในโลกฟุตบอลที่เรานั้นติดตามและชื่นชอบกันนั้น มีนักเตะมากมายที่เราต่างรู้จักกัน ทั้งนักเตะดาวรุ่ง นักเตะฟอร์มเทพ และนักเตะจอมเก๋า ซึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยว่า นักเตะเหล่านี้จำเป็นต้องมีอยู่ในทีมฟุตบอลของทุกๆสโมสรไม่มากก็น้อยครับ และวันนี้พวกเราบอล อ.บ.ต. ก็ได้เลือกจากความคิดเห็นส่วนตัวของทีมงานบอล อ.บ.ต. มาจัดทีม 11 นักเตะวัยเก๋าอายุขึ้นหลัก 30 ที่ยังโลดแล่นและเป็นตัวหลักของทีมสโมสรชั้นนำในลีกยุโรป มาให้ท่านทั้งหลายได้รับชมกัน ย้ำว่าเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับท่าน 11 ตัวจริงวัยเก๋ามาในระบบ 3-4-3 ประกอบด้วย ผู้รักษาประตู มานูเอล นอยเออร์ วัย 36 ปี นายด่านทีมชาติเยอรมัน อดีตเด็กสร้างของทีมชาลเก้ 04 เมื่อปี 2005 ถึงปี 2011 ก่อนจะย้ายมาคว้าแชมป์มากมาย และเป็นตัวหลักของทัพบาเยิร์นมิวนิกจนถึงปัจจุบัน วิงแบ็กขวา เซซ่า อัสบีกุเอตา วัย 33 ปี แบ็กขวาทีมชาติสเปน อดีตเด็กสร้างของโอซาซูนา ในลาลีกาสเปน เมื่อปี 2006 ถึงปี 2010 ก่อนจะย้ายไปโอลิมปิกมาร์เซย์และย้ายมาเป็นกำลังหลักของเชลซีในปี 2012 จนถึงปัจจุบัน วิงแบ็กซ้าย จอร์ดี้ อัลบา วัย 33 ปี แบ็กซ้ายทีมชาติสเปนเช่นกัน อดีตเด็กสร้างของทีมบาเลนเซียในปี 2008 ถึงปี 2012 ก่อนจะย้ายมาบาร์เซโลนา เพื่อเป็นตัวแทนของเอริก อบิดันในเวลาต่อมาจนถึงปัจจุบัน เซ็นเตอร์ฮาล์ฟคนที่ 1 เดียโก ซิลวา วัย 38 ปี อดีตนักเตะของทีมฟลูมิเนนเซในลีกบราซิลในปี 2006 ถึงปี 2008 ก่อนจะย้ายไปแจ้งเกิดกับเอซีมิลานในปี 2009 จนถึงปี 2012 และโชว์ฟอร์มเก่งจนแฟนบอลในเวลานั้นให้เป็นเซ็นเตอร์ฮาล์ฟอันดับหนึ่งของโลกเลยทีเดียว จากนั้นก็ได้ย้ายไปปารีสแซงต์แชร์กแมงในปี 2012 ถึงปี 2020 และย้ายมาเป็นกำลังหลักของเชลซีในปัจจุบัน เซ็นเตอร์ฮาล์ฟคนที่ 2 เลโอนาร์โด โบนุสซี วัย 35 ปี กองหลังพันแกร่งรายนี้ เป็นอดีตนักเตะของอินเตอร์มิลานในปี 2005 ถึงปี 2009 แต่ไม่อาจสอดแทรกเป็นตัวหลักของทีมได้ในเวลานั้น เขาจึงย้ายมาแจ้งเกิด และได้แชมป์มากมายกับสโมสรยักษ์ใหญ่ ร่วมลีกอย่างยูเวนตุสแทนในปี 2010 ถึงปี 2017 ก่อนจะย้ายสลับขั้วไปเอซีมิลาน 1 ปี ช่วงปี 2017 ถึงปี 2018 และก็กลับมายูเวนตุสอีกครั้งจนถึงปัจจุบัน เซนเตอร์ฮาฟคนที่ 3 ซิคิโอ รามอส วัย 36 ปี เป็นอดีตเด็กสร้างของสโมสรเซบียา ขึ้นชุดใหญ่ในปี 2004 ถึง 2005 ก่อนจะย้ายมาแจ้งเกิดและคว้าแชมป์มากมายกับสโมสรเรอัลมาดริดในปี 2005 ถึงปี 2021 และย้ายไปเล่นที่ปารีสแซงต์แชร์แมงจนถึงปัจจุบัน กองกลางคนแรกเซกิโอ บุสเกตวัย 34 ปี กองกลางคุมเกม one man club รายนี้ เป็นเด็กสร้างของบาร์เซโลนา และแจ้งเกิดกับบาร์เซโลนาในยุคของโจเซฟ กวาดิโอลา หรือเป๊ป รวมถึงคว้าแชมป์มากมายกับบาร์เซโลนาตั้งแต่ขึ้นชุดใหญ่จนถึงปัจจุบัน กองกลางคนที่ 2 ลูก้าโมดริชวัย 37 ปี กองกลางเจ้าของบัลลงดอร์ปี 2018 รายนี้เป็นเด็กสร้างของสโมสรยักษ์ใหญ่ในลีกโครเอเชีย อย่างดินาโมซาเกร็บ และขึ้นชุดใหญ่ในปี 2005 ถึงปี 2008 จากนั้นได้ย้ายไปแจ้งเกิดกับสโมสรสเปอร์ในปี 2008 ถึงปี 2012 ก่อนจะมาสร้างตำนานคว้าแชมป์มากมายกับเรอัลมาดริดในปี 2012 จนถึงปัจจุบัน ตัวรุกฝั่งขวาลีโอเนล เมสซี่วัย 35 ปี ตัวรุกต่างดาวรายนี้ เริ่มเล่นฟุตบอลกับทีมนิวเวลโอบอยในลีกอาร์เจนตินา ก่อนฟอร์มจะไปเตะตาแมวมองบาร์เซโลนา จนทำให้บาร์เซโลนาจัดการเซ็นสัญญาเข้าทีมเยาวชนของสโมสร จนขึ้นชุดใหญ่ในปี 2004 และคว้าแชมป์มากมายกับบาร์เซโลนา และเป็นเจ้าของบัลลงดอร์7สมัยมากที่สุดในโลก เกินบรรยายจริงๆชายคนนี้ ตัวรุกฝั่งซ้ายคริสเตียโนโรนัลโดวัย 37 ปี นักเตะจอมทุ่มเทและมุ่งมั่นสูง เจ้าของบัลลงดอร์5สมัยรายนี้ เป็นอดีตเด็กสร้างของสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนในลีกโปรตุเกส ขึ้นชุดใหญ่ในปี 2002 ถึงปี 2003 ก่อนที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันจะซื้อมาปั้นในทีมแมนยู และเป็นตัวหลักของแมนยูในปี 2003 ถึงปี 2009 และย้ายไปเรอัลมาดริดด้วยค่าตัวสูงที่สุดในโลกในเวลานั้น และสร้างตำนานคว้าแชมป์มากมายร่วมกับเรอัลมาดริดในปี 2009 ถึงปี 2018 ก่อนจะไปหาความท้าทายใหม่กับยูเวนตุสในปี 2018 ถึงปี 2021 และย้ายกลับมาค้าแข่งกับแมนยูอีกครั้งจนถึงปัจจุบัน พี่ดอก็สุดไม่แพ้กันนะเนี่ย และตำแหน่งหน้าเป้าโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้วัย 34 ปีกองหน้าจอมถล่มประตูรายนี้ เป็นอดีตเด็กสร้างของสโมสรเลอพอสนันในลีกโปแลนด์ ขึ้นชุดใหญ่ในปี 2008 ถึงปี 2010 ก่อนย้ายมาแจ้งเกิดเต็มตัวกับดอร์ทมุนด์และคว้าแชมป์บุนเดสลีกากับดอร์ทมุนด์จนเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกไม่รอช้า คว้าตัวเขาไปร่วมทีม ก่อนที่จะคว้าแชมป์มากมายกับบาเยิร์นมิวนิกในปี 2014 ถึงปี 2022 จากนั้นก็ได้ย้ายมาหาความท้าทายใหม่กับบาร์เซโลนาจนถึงปัจจุบัน เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ 11 ผู้เล่นวัยเก๋าขึ้นเลข 30 ที่บอล อ.บ.ต. จัดมาให้ทุกท่านได้ชมกัน ถูกใจตำแหน่งไหน อยากเพิ่มเติมตำแหน่งไหน หรืออยากให้จัด 11 ตัวจริงแบบไหน ก็คอมเมนต์มาบอกพวกเราบอล อ.บ.ต. ได้นะครับ ถ้าดูแล้วถูกอกถูกใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราบอล อ.บ.ต. ครบเครื่องเรื่องฟุตบอล ได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ